นี่ติงานด่วนที่ว่า งานด่วนก็คือกำลังแต่งงานกับผู้หญิงอีกคนนี่ติ
ริวริวไม่ได้ทางไหนอะ
ริวใจเย็นก่อนเด้อ
ถ้าบ่บังเอิญว่าแพทกับผู้หญิงคนนี้เป็นหมู่กันเขาคงสิบ่รู้เนาะว่าเธอเฮ็ดแบบนี้
ริว ตอนใดเจ้าบ่าวสิมา แขกในงานมาแล้วเดนี่มันก็เลยเวลามาโดนแล้วเดบิวเฮ็ดหยังอยู่
หนูถามบิวบิวว่าติดงานด่วนกำลังเคลียร์แล้วก็ฟ้าวมานี่แหละพี่ปอ
แต่ตอนนี้แขกกับญาติผู้ใหญ่เพิ่นก็มาครบเบิดแล้วเดสิให้ผู้ใหญ่มารอแบบนี้มันก็บ่ดี อีกอย่างเดี๋ยวมันสิเสียฤกษ์น้องลองโทรหาบิวดู
จ้าจ้า
สั้นเดี๋ยวพี่ไปเบิ่งแขกในงานกันเด้อ
ริว
เอาแพทคือเพิ่งมาเซว่าสิมาซอยเฮาแต่งโต
โทษทีริว พอดีมื้อนี้หมู่ที่ทำงานก็แต่งงานคือกัน เฮาก็เลยแวะไปงานแต่งหมู่ก่อน
แม่นบ่น้อบ่แม่นคาคุยกับผู้บ่าวอยู่ติ
แม่นสิตั๋วไปเฮ็ดหยัง นี่มีหลักฐาน
อย่าบอกเด้อแพทว่าผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าบ่าวของหมู่เธอ
แม่นแม่นเหมาะสมกันบ่เธอว่า
งานแต่งนี่อยู่ไสแพทพาเฮาไปดู
เอ้าแล้วงานเธอเด
บ่ตรงบ่แต่งมาแล้วถ้าสิใส่เจ้าบ่าวร่วมกับคนอื่นน่ะพาเฮาไปเดี๋ยวนี้ เก่งเนาะแต่งงานพร้อมกันสองคน นี่คือสิคิดว่าแต่งกับเขาเสร็จแล้วก็สิมาแต่งกับเขาต่อเนาะทุเรศ
นี่มันเรื่องอีหยังกันไอ้บิว ผู้หญิงคนนี้มันเป็นไผ
ก็เป็นว่าที่เจ้าสาวของผู้ชายคนนี้ไง แต่เฮาบ่รู้ว่ามีผู้หญิงอีกคนที่กำลังแต่งงานมื้อเดียวกันกับเฮา
ฮะ ไอ้บิว นี่ไอ้มีโลกสองใบติ สิแต่งงานกับผู้หญิงสองคนในมื้อเดียวกัน อ้ายคือเฮ็ดแบบนี้ ก็ว่าอยู่คือฟ้าวให้เฮ็ดพิธีให้เสร็จเร็วแท้ ที่แท้ก็ฟ้าวไปแต่งงานกับอีกคนติ
คือ เฮาขอโทษนะทุกคน
ขอโทษบอกแต่คำว่าขอโทษมาหลายรอบแล้ว ขอโทษแล้วมันได้หยังขึ้นมา ยามเฮ็ดคือบ่คิด คงคิดว่าผู้หญิงโง่หลายติเนาะค่อยเฮ็ดแบบนี้
ก็อ้ายฮักริวกับอิงสองคนส่ำกัน อ้ายเลือกบ่ได้อ้ายแต่งงานนำกันสองคนบ่ได้ติ
แบบนี้เขาไม่ได้เอิ้นฮัก เขาเอิ้นเห็นแก่ตัว นี่โชคดีนะที่รู้ความจริงก่อน บ่ซั่นคงหลงตัวไปแต่งงานกับผู้ชายซั่วๆแบบนี้
แล้วที่เธอมานี่ เธอสิมาทวงไอ้บิวคืนแม่นบ่
บ่คิดว่าเขารู้แบบนี้แล้วนะเขายังอยากได้ผู้ชายซั่วๆแบบนี้เป็นคู่ชีวิตอยู่ติ ที่มาเนี่ยอย่าว่าเบิ่งหน้ามันซื่อๆว่าคนซั่วๆแบบมันถืกประจานนะสิรู้จักอยากอายคนบ่ ฟังเด้อบิว ต่อไปนี้เราสองคนเลิกกันบ่มีหยังเกี่ยวข้องกันอีก แล้วงานแต่งมื้อนี้ก็ยกเลิก
บ่ได้ได้หลิว เธอไปยกเลิกงานแต่งบ่อยากอายคนติ
มีหยังต้องอาย คนที่ควรอายคือผู้ชายแบบเธอ เฮายอมอยากอายคน ดีกว่าต้องแต่งงานกับผู้ชายเจ้าชู้หลายใจบ่รู้จักพอคือเธอ คิดอยากสิมีโลกสองใบติ เอาตัวเจ้าของให้มันรอดก่อนเด้อ ถ้าต้องใส่ผู้ชายร่วมกับไผนะ ขออยู่คนเดียวเป็นโสดบ่มีผัวไปตลอดชีวิตดีกว่า
หลิวหลิว มาอิงเขามาแต่งงานกันต่อเนาะ
ซัวผู้ชายอีหยังน่ารังเกียจที่สุด เรื่องมาฮอดขนาดนี้แล้ว แล้วอ้ายคิดว่าไผสิอยากแต่งงานนำอ้ายอยู่นี่ ต่อไปนี้เฮาขาดกันบ่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันอีก ส่วนงานแต่งมื้อนี้ก็ยกเลิก ส่วนอ้ายสิหนีไปไสก็ไป ออกไปจากบ้านหนู หนูต้องขอโทษแขกทุกคนนำเด้อค่ะ ส่วนผู้ชายคนนี้หนูคงแต่งงานบ่ได้แล้ว ป้าแม่
อิงเดี๋ยวอิงไอ้ขอโทษ